Nó không gặp chút sơ bài đi lang lột còn nó vẫn trực tuyến viên cả, Bọn mẹ lang lột cậu Lang ờ. mà... lột

ุด้คิายเออตั้งกล้องเธอๆนะอ้าวจะเยียบไปนะมาเข้าเป็นทปนบนปนนะไอ้ขี้คอยเยียบนี่โอ้เฮสีทอเลีแป้งจุบเดือยไหม สบาชุกสบายดีนาะพี่น้องมื่อนี้ว่าแม็กล่างรถก็เด้แบบหนึ่ง <c oughs> ไปไหนไปไปตลาดบ่เอเอ,เอขอาวซุกไปตลาดวะสันไปก็ไป ล่างกันกนพี่น้องอันนี้มันโบเป,เป,ไปไื่อดมาเลยนั่งเฉลี่ยก่อนใส่สไลด์ล่างกันพี่น้องเฮ้ย hey, คุณ no น้อยคุณน <c oughs> ้อยนเด้เห็นเลวเห็นเลวยางเลว ล่างรด,ดก่อนพี่นอ้องเตรียมึินเวียงเนาะ จุ่มน้ำก่อนบกเลยจุ่มไปเดียวล่างกับพี่น้องล่างหลดก้อนมานน่ เดินทางน้องๆเดินทางไก่ขับรถเบิดมือพี่น้องเอ้ยทักเงานอนทั้เพียงเนาะกอนไกลเด้สั่ใส่น้ำมันรถกาช่วงนี้น้ำมันขึ้นจัง งินไปกับเงินแปดแสนนูไปแปดแสนมาแปดแสนนตอนไปส่วงเมืก่กี้นียงริดจแปดพี่น้องส่วงไปตอนไปขับรดขึ้นเมื่อกีนอ้นี้ริิแปดจิเก้าตอนน่ะใส่เจ็ดแสนขึ้นไปใส่สามแสนขึ้นไปหอดเกลงทางใส่ใสี่แสนเนาะเนาะก็อ,อหอดเวียงเลย ลงมาแล้วก็ใส่อีกสามแสนแล้วก็ใส่หอดึงทางแล้วก็ใส่อีก, 3, กสามแสนพอดหอดอะไรหอดหอดเซโนสวัรค์เลยเนาะราคาขึ้นปะรีจีสามรีจีสามสี 23, ่ 3, เลยพี่นอ้องเดิ แพงถึงกว่าเก่าเนอะลิตรน้ำมันรถก็บ,บริปเปลืองตัวน้ำมันแพงไปตามำราคาไปหน่อยเลยสี่แสนก็ได้ชิปไปลิตรจะหอหรือบอ่อแปดเก้าลิตรชิปไปลิตรนี่แหละ ล่างหลบคันเลยพี่นนอะเตรียมขึ้นเวียงพี่นนอะเอ้ยเตี้ยรถขึ้นเวียงล่างซิกโหลดก่อนล่างรถลดซิกโหลดเลดนาะพี่งเนาะไปเดินทางไกล há à, theo nó lẹ bùa ngu theo nó lẹ hơi ơi há bưng เบนเพียงพอใส้ล,ล,ลายก็ะพิดบ่อรัดนะตัวัตัวเองดังไพ่บ่ติดนะนี่ bạn cho kênh một Mì Gõ

Now. ขึ้นหล่นแบบนี้ปุดเกอบแล้วพี่นนองตีเกอบเปิดเพรว่ยังบม่ได้ใส่ปุดเกอบขึ้นหล่แล้ว อยกมีเมียใหม่เพื่อนคือ้าวหมดเนาะไปๆไปไปได๋ไปไ,ไปสิได้ไปตลาด คีรอทีปอคีรอนไงคีรอทีเออลองล้างกับไปดีป้างแหงเองเดี๋ยไปซื้อกาบเพมาให้เขาอีกแน่ค่ะ มูหัว <Upper> ช <language hearing loops> ีหอดเวียงหรือบ่อสุกบัดนี้ฮ่าพี่น้องจบคลิปเนาะพี่น้องบัะแม็กกำลังรถเตรียมขึ้นเวียงเนาะมูหัวชีหอดวียงหรือบ่อคันนี้ถาบึงกันเนาะพี่น้อง